2. มานวปัญหาว่าด้วยปัญหาของมานพ16 คน 1. อชิตตมานวปัญหาว่าด้วยปัญหาของอชิตตมานพ 57 ท่านอชิตตทูลถามดังนี้ โลกถูกอะไรเล่าหุ้มห่อไว้ เพราะเหตุไรเล่าโลกจึงไม่สดใส ขอพระองค์โปรดตรัสบอก อะไรเป็นเครื่องฉาบทาโลกนั้นไว้ อะไรเล่าเป็นภัยใหญ่ของโลกนั้น 58 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อชิตะ โลกถูกอวิชชาหุ้มห่อไว้ โลกไม่สดใสเพราะความตระหนี่และความประมาท เราเรียกความอยากว่าเป็นเครื่องฉาบทาโลกไว้ ทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลกนั้น 59 ท่านอชิตะทูลถามดังนี้ กระแสทั้งหลายย่อมไหลไปในที่ทั้งปวง อะไรเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรม เครื่องป้องกันกระแสทั้งหลาย อะไรปิดกั้นกระแสทั้งหลายได้ 60 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อชิตะ กระแสเหล่าใดในโลก สติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้นได้ เรากล่าวทำเครื่องป้องกันกระแสทั้งหลาย ปัญญาปิดกั้นกระแสเหล่านั้นได้ 61 ท่านอชิตะทูลถามดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ปัญญา สติ นาม และรูปนี้ดับที่ไหน ข้าพระองค์ได้ทูลถามแล้ว ขอพระองค์โปรดตรัสบอกเนื้อความนั้น แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด 62 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อชิตะ เธอได้ถามปัญหานั้นใด เราจะกล่าวแก้ปัญหานั้นแก่เธอ นามและรูปนั้นดับไปไม่มีส่วนเหลือในที่ใด นามและรูปนั้นดับไปในที่นั้นเพราะวิญญาณดับ 63 ท่านอชิตะทูลถามดังนี้ พระอรหันตขีณาสพใด ผู้มีสังขาตธรรม และพระเสขะเหล่าใดที่มีอยู่เป็นอันมากในที่นี้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ข้าพระองค์ทูลถามแล้ว ขอพระองค์ผู้มีปัญญาโปรดตรัสบอกการดำเนินชีวิต ของพระอรหันตขีณาสพ และพระเสขะเหล่านั้นเถิด 64 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุไม่พึงปรารถนายิ่งในกามทั้งหลาย พึงเป็นผู้มีใจไม่ขุ่นมัว ฉลาดในธรรมทั้งปวง มีสติดำรงอยู่ อชิตตมานวะปัญหาที่หนึ่งจบ